ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะ แต่เอ๊ะเราจะไปไหนกันเอ่ย พ่อหนุ่มเสื้อแดงไปไหนจ๊ะ
เข้าโชว์รูมครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปไลฟ์สดเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
ทำงานสิจ๊ะ
ทำไมทรงผมมันแบบนี้อ่ะ ไม่จัดทรงผมแล้วจะไปไลฟ์สดเนี่ยนะ ฮะ
ร้านตัดผมปิดแล้วอะ
ทำยังไงดีอ่ะ
ตัดไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ
หมดโควิดก่อน
นี่ก็ต้องไปทำงานด้วย โอ๊ยแดดจ้า เมื่อกี้ฝนตกเลยนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว แตง คือกลายมาเป็นที่ทิ้งขยะตอนไหนวะเนี่ย โห แตง มีคนเอาขยะมาทิ้งบ้านเราด้วยอ่ะ
ไม่เลิกจริงเหรอ ฮะ
น่ะที่บ้านอ่ะ น่ะ ทำไงอ่ะ
เปิดกล้องดู ตำรวจจับได้ไหมอันเนี้ย
ตำรวจจับได้ดีถ้าเรารีกล้องอ่ะ รีกล้องแล้วเห็นเป็นคนแล้วเรารู้
ไม่ตำรวจจับจับจับได้ไหมอ่ะ
อ้าวก็นี่มันเป็นที่ส่วนบุคคลปะ
เดี๋ยวเอามาทิ้งเงี้ย
นี่อยากจะบอกเลยนะว่าบ้านมีกล้องวงจรนะจ๊ะ ตอนแรกกะว่าจะจะจะไลฟ์แค่ว่า เอ๊ะ ผัวไปไหน ต้องตามไป แต่นี่มาเจอแจ็คพอตที่ว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งที่หน้าบ้านจ้า
หลังบ้านจ้า
เออหลังบ้านจ้า
ระเบิดเปล่าหรือทอง
ระเบิดอะไรล่ะ แมคโดนัลล์อยู่ตรงนั้นน่ะ กินแล้วทิ้งที่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยไม่มีมารยาทมากๆเลยนะคะ แม่ตัวไม่น่ารักเลย อยากจะบอกนะคะว่ากล้องอ่ะที่บ้านมีนะจ๊ะ